สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Eternal Immortal เกมมือถือ MMORPG จอมยุทธจีน แฟนตาซี เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game เกมนี้ก็จะมี auto นะครับทุกคนนะเป็นแนวจอมยุทธจีน MMORPG นะครับผมภาพ 3D นะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ก็ห้ามพลาดนะครับผมนะโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าเล่นเกมพร้อมกันครับ ให้เรามากดเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับผมณปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 18 เซิร์ฟนะครับผมนะ เกมเพิ่งเปิดเนาะ ผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ 18 แล้วกันนะครับ กดติ๊กเข้าไปแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยครับ ณ ปัจจุบันจะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด 5 อาชีพนะครับผม อาชีพแรกครับ นักกระบี่นะครับผม เลือกได้ทั้งตัวละครเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับ ไม่ล็อกเพศนะ นักกระบี่นะ อาชีพถัดมาครับผม นักพิณนะครับผมนะ เลือกได้ทั้งตัวละครเพศชายแล้วก็เพศหญิงครับ อาชีพถัดมาครับผมนักดาบครับ เลือกได้ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับผม ถัดมาครับผม อาชีพเส้าหลินนะครับผมล็อกเพศนะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะครับผม อาชีพถัดมาครับนักหอกนะครับ จะล็อกเพศนะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะครับผม ผมจะเล่นเป็นอาชีพ นักหอกแล้วกันเนาะ โอเคครับ เลือกตัวละครเสร็จแล้วก็กดเริ่มเกมขวามือครับ ก็จะมีให้เราปรับเปลี่ยนเนาะ อันนี้จะเป็นสีนะครับผมของ คอสตูมของเรานะครับ โอเค เอาเป็นสีดำเหมือนกันนะ โอเค สีดำนะ กดถัดไปครับ ก็จะมีให้เรา เลือกทรงผมเนาะ โอเคทรงผมก็จะเอา ประมาณนี้แล้วกันนะครับกดตั้งชื่อเนาะแล้วก็กด สร้างตัวละครได้เลยครับมาแล้วครับผม แล้วก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม Eternal Immortal แล้วนะครับผม จะมี ฉาก cutscene ให้เราดูเนาะกดข้ามไปเลยครับผม เริ่มต้นมาก็ขึ้นแพ็คเติมเงินก่อนเลยนะครับ กดออกไปนะครับ เดิน quest auto ให้เราแล้วนะครับผมนะ กด quest ซ้ายบนนะครับนี่ตรงนี้ ปลดล็อกของต่างๆเนาะโอเค เก็บของไป ตีมอนครับ ปลดล็อกอยู่ที่3 skill แล้วนะตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเติมเงินนะ ไม่ต้องกดดูก็ได้ครับไป เก็บของ ภาพสวยนะทุกคนนะ ผมขออนุญาต ดูการตั้งค่ากราฟิกก่อนนะ ยังไม่ขึ้นนะทุกคนนะยังตั้งค่าไม่ได้เนาะ กดเดิน quest ไปครับ ภาพ 3D นะทุกคน กดสวยเลยใช้ได้อยู่กราฟิกนะครับ ปลดล็อกอุปกรณ์ กดข้ามไปเลยครับ ปลดล็อก ฟังก์ชันต่างๆ ยังตั้งค่าไม่ได้อ๋อนี่ครับตั้งค่าตรงนี้เนาะกลางหน้าจอตรงนี้โอ้ลืมดูนะครับ มีเราตั้งค่ากราฟิกนะ ตั้งค่ากราฟิกเนาะ กราฟิกแล้วก็ปรับมุมกล้องนะเอาเป็น 3D แล้วกันนะครับ ประมาณนี้กราฟิกก็ประมาณนี้เลยเนาะในการตั้งค่านะครับ มีอยู่ 5 ระดับนะ ผมจะปรับที่ระดับที่ 2 แล้วกันนะ ประมาณนี้ครับ เล่นง่ายนะคนนะเกมแนวนี้เนาะ แค่กด quest มันก็เดินให้เราแล้วเนาะแล้วก็มีระบบ auto นะครับ auto เราเปิดตรงไหนนะครับรูปจอคอมนะตรงนี้กดเปิดได้เลย ตีแล้ว auto นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคู่หูเนาะระดับ A ปลดล็อกคู่หู พูดคุย NPC ครับ ตีมอน ปลดล็อก ระบบ เรียกว่าอะไรเลื่อนขั้นเนาะ โอ้โห วิ่งทะลุหินเลยนะครับ เก็บของ ปลดล็อก ฟังก์ชันตีบวกอาวุธ ตีบอสครับ ปลดล็อก ของรางวัล สัตว์ขี่ เติมเงินนะตรงนี้ แล้วก็ฟังก์ชัน ของ X7 Game ผมก็จะมีฟังก์ชันในการแปลภาษา VPN Booster นะครับ แล้วก็มี Gift Code นะให้เรามาที่Welfare ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ Gift Code หรือว่าโค้ดไอเทมนั่นเองเนาะ เกมนี้ยังไม่มีคูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็น Gift Code นะครับผมนะ เราสามารถกดเข้าไปเติมได้เลยเนาะ กดคัดลอกกด get ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปกดวางที่ช่องเติมโค้ดได้เลยนะครับผม แล้วก็จะสอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป X7 Game นะครับ ให้เราเลือกแพ็ค ที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยนะเดี๋ยวผม กดให้ดูนะครับ เป็นแพ็คนี้แล้วกันเนาะโอเค กดติ๊กเข้าไป มัน เติมเงินละนะครับ เติมประมาณ6หยวนแล้วกัน กดติ๊กเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าต่าง ชำระเงินนะครับ รอสักครู่นะ นี่ครับ เกมนี้มันมีส่วนลดเติมเงิน 99% นะ นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ให้เรากด ที่ Pay ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ มันไม่มีให้เปลี่ยน ตั้งค่าการเติมเงินนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะ น่าจะเติมได้ ของ True Money Wallet ด้วยแหละนะครับนะ ให้เรากดคำว่า Pay ตรงนี้ได้เลยเนาะ ประมาณนี้ในการเติมเงินนะครับผม ลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกม Eternal Immortal นะครับผมนะเป็นเกม MMORPG 3D จอมยุทธจีนแฟนตาซีนะครับผมนะเปิดใหม่ของ X7 Game นะครับผมนะลองมาเล่นดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Eternal Immortal แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับส่วนลดเติมเงิน 99% ทุกแพ็คเติมเงินครับ แล้วก็ได้รับโค้ดไอเทม 5 โค้ดครับผม ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ